ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครได้ที่เพจเลยนะครับ มันคุกเข่าขอโทษฉัน และรีบกลับไปยังบริษัทของภรรยาเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่เขาทำไว้ตามที่ฉันสั่งไปน่ะ หยุนติง ฟังแม่ถึงซูมู่ไม่มีความสามารถ แต่เป็นคนซื่อตรงก็ยังพอจะรับได้ แต่ดูสิ ตอนนี้เขากลายเป็นคนขี้โกหกไปแล้ว ถ้าลูกไม่หย่าร้างกับผู้ชายแบบนี้เร็วๆ จะเก็บไว้ทำอะไร หลังจากนี้ลูกรีบไปเอาใบหย่ามาเซ็นเลยนะหยุนติง มีอะไรหรอ เสี่ยวลี่ ว่าไงนะ พี่ชายผมแดงไม่เพียงแต่ไม่เอาเรื่องฉัน แต่ส่งคนมาช่วยงานของบริษัทอีกงั้นหรอ ตกลง ฉันรู้แล้ว แม่ มันเหลือเชื่อเลย เสี่ยวลีโทรมาบอกว่าพี่ผมแดงไม่เอาเรื่องเรา แถมยังส่งคนมาช่วยงานที่บริษัทอีกด้วยล่ะ เขาส่งมอบวัสดุตกแต่งระดับสูงจำนวนมากมาให้บริษัท และทำการประดับบริษัทให้กับฉันและพี่ผมแดงเป็นคนดูแลเองทั้งหมดเลยด้วย บอกแล้วว่าเป็นฝีมือพระเอก พระเอกก็บอกแล้วนะไม่เชื่อ เป็นไปได้ไหมที่ซูมู่เขาจะขับไล่พี่ผมแดงไปได้จริงๆอย่างที่เขาว่าไว้น่ะ บาซบฉันโทรหาคนมากกว่า1 โหล 12 คน แต่กลับไม่มีใครสักคนที่กล้าช่วยฉันเลยบ้าเอ้ย ฉันจะยุ่งเรื่องนี้ต่อไปไม่ได้ ฉันต้องเข้าไปข้างในนั้นและหาเหตุผลที่จะไม่ต้องยุ่งกับเรื่องนี้ หยุนติง ฉันโทรไปหาคนมากมาย และพูดคุยกับพวกเขาเรื่องพี่ผมแดง แต่ ยู่เฉิน ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอเก่งที่สุด เธอพึ่งพาได้จริงๆ ในช่วงเวลาที่พวกเรากำลังลำบากน่ะนะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเธอนะ ป้าไม่คิดเลยว่าเธอจะสามารถจัดการคนที่มีอิทธิพลอย่างพี่ผมแดงได้ด้วย สุดยอดไปเลยล่ะ พวกเราจะไม่ลืมบุญคุณเลย แตกต่างจากคนบางคนที่วันๆเอาแต่ทำตัวเป็นขยะไร้ประโยชน์ แถมต่ำทรามขึ้นทุกวัน หยุนติง ไปเอาน้ำชามาให้ยู่เฉิน เราต้องขอบคุณเขาสำหรับเรื่องนี้